หลวงปู่มั่น ภูริทัตโต ได้แสดงธรรมเมื่อวันมาฆบูชา เพ็ญเดือน 3 พุทธศักราช 2492 การแสดงโอวาทปาติโมกข์ พระพุทธเจ้าทรงแสดงเอง เป็นวิสุทธิอุโบสถ คืออุโบสถในท่ามกลางแห่งบุคคลผู้บริสุทธิ์ล้วนๆ ไม่เหมือนพวกเรา ซึ่งแสดงปาติโมกข์ในท่ามกลางแห่งบุคคลผู้มีกิเลสล้วนๆ ไม่มีบุคคลผู้สิ้นกิเลสสับปนอยู่เลยแม้คนเดียว ฟังแล้วน่าสลดสังเวชอย่างยิ่ง ที่พวกเราก็เป็นคนผู้หนึ่ง หรือเป็นพระองค์หนึ่ง ในความเป็นศากยบุตรของพระองค์องค์เดียวกัน แต่มันเป็นเพียงชื่อไม่มีความจริงแฝงอยู่บ้างเลย เหมือนคนที่ชื่อว่าพระบุญ เณรบุญ และนายบุญ นางบุญ แต่เขาเป็นคนขี้บาปหาบแต่โทษ และอาบัติใส่ตัวแทบก้าวเดินไปไม่ได้ สมัยโน้นท่านทำจริง จึงพบแต่ของจริง พระจริง ธรรมจริง ไม่ปลอมแปลง ตกมาสมัยพวกเรา กลายเป็นมีแต่ชื่อเสียงเรืองนามสูงส่งจรดพระอาทิตย์ พระจันทร์ แต่ความธรรมต่ำยิ่งกว่าขุมนรกอเวจี แล้วจะหาความดี ความจริง ความบริสุทธิ์มาจากไหน เพราะสิ่งที่ทำมันกลายเป็นงานพอกพูนกิเลส และบาปกรรมไปเสียมาก มิได้เป็นงานถอดถอนกิเลสให้สิ้นไปจากใจ แล้วจะเป็นวิสุทธิอุโบสถขึ้นมาได้อย่างไรกัน บวชมาเอาแต่ชื่อเสียง เพียงว่าตนเป็นพระเป็นเณรแล้ว ก็ลืมตัวมัวแต่ยกว่าตนเป็นผู้มีศีล มีธรรม แต่ศีลธรรมอันแท้จริงของพระของเณร ตามพระโอวาทของพระองค์แท้ๆนั้น คืออะไรก็ยังไม่เข้าใจกันเลย ถ้าเข้าใจในโอวาทปาติโมกข์ ท่านสอนว่าอย่างไร นั่นแลคือองค์ศีลองค์ธรรมแท้ ท่านแสดงย่อเอาแต่ใจความว่า การไม่ทำบาปทั้งปวง 1. การยังกุศลคือความฉลาดให้ถึงพร้อม 1. การชำระจิตของตนให้ผ่องแผ้ว 1. นี่แลเป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย การไม่ทำบาป ถ้าทางกายไม่ทำ แต่ทางวาจาก็ทำอยู่ ถ้าทางวาจาไม่ทำ แต่ทางใจก็ทำ และสั่งสมบาปวันยังค่ำจนถึงเวลาหลับ พอตื่นจากนอนก็เริ่มสั่งสมบาปต่อไปจนถึงขณะหลับอีก เป็นอยู่ทำนองนี้ โดยไม่ได้สนใจคิดว่าตัวทำบาป หรือสั่งสมบาปเลย แม้เช่นนั้น ยังหวังใจอยู่ว่า ตนมีศีลมีธรรม และคอยเอาแต่ความบริสุทธิ์จากความมีศีลมีธรรม ที่ยังเหลือแต่ชื่อนั้น ฉะนั้นจึงไม่เจอความบริสุทธิ์ กลับเจอแต่ความเศร้าหมองวุ่นวายภายในใจอยู่ตลอดเวลา ทั้งนี้ก็เพราะตนแสวงหาสิ่งนั้น ก็ต้องเจอสิ่งนั้น ถ้าไม่เจอสิ่งนั้นจะให้เจออะไรเล่า คนเราแสวงหาสิ่งใด ก็ต้องเจอสิ่งนั้นเป็นธรรมดา เพราะเป็นของมีอยู่ในโลกสมมุติอย่างสมบูรณ์ ที่ท่านแสดงอย่างนี้ แสดงโดยหลักธรรมชาติของศีลธรรมทางด้านปฏิบัติ เพื่อนักปฏิบัติได้ทราบอย่างถึงใจ